สวัสดีครับ พบกับกนกรีวิว วันนี้ผมมีสินค้ามาแนะนำเพื่อความสะดวกสบาย ประหยัดเวลา และยังเพิ่มความสวยงามให้กับสวนของคุณด้วยครับ หัวพ่นหมอกหนึ่งทางรุ่นเปิด-ปิดน้ำ บวกสายต่อไมโคร รหัสสินค้า สามเจ็ดสี่ หนึ่ง ดับเบิลยู สาม ติดตั้งง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว กดไลค์แล้วไปกันต่อเลยครับ ปริมาณการให้น้ำอยู่ที่ แปด ลิตรต่อชั่วโมง รัศมีการให้น้ำ ศูนย์จุดห้า เมตร ถึง สาม เมตร ขึ้นอยู่กับความสูงในการติดตั้งและสภาพอากาศ แรงดันน้ำที่ต้องการคือ ศูนย์จุดห้า ถึง สอง บาร์ ปรับความฟุ้งกระจายของละอองน้ำได้ตามความต้องการ และสามารถเปิดปิดน้ำได้ที่หัวพ่นหมอก มีท่อทางผ่านน้ำเพื่อต่อหัวพ่นหมอกให้ได้ตามระยะทางที่เราต้องการ ใครที่อยากทำสวนหมอกหรือมองหาระบบน้ำเพื่อต้นไม้ที่บอบบาง สินค้าตัวนี้จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมีไว้ในสวนนะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งก็ง่ายมากๆ หัวพ่นหมอกหนึ่งทางรุ่นนี้ เดินระบบน้ำด้วยสายไมโคร ห้าทับเจ็ด มิล สวมหัวพ่นหมอกต่อเข้ากับสายไมโคร ห้าทับเจ็ด มิลให้แน่น สามารถต่อหัวพ่นหมอกเพิ่มตามระยะทางที่เราต้องการได้ ปรับหัวพ่นหมอกให้ได้ความฟุ้งกระจายที่เราต้องการ ด้วยละอองน้ำที่มีความฟุ้งกระจายเป็นมิตรกับต้นไม้ สะดวกสบายต่อการให้น้ำกับพืชที่เรารัก สำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าตัวนี้ครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ขณะนี้ได้เลยนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ๆที่น่าสนใจจากกนกโปรดักส์ด้วยครับ คิดถึงระบบน้ำ คิดถึงกนกโปรดักส์